ไม่ตัดเสียหายหมดนี่ มันจะบาน ปลายบานไปก็ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ บานมาก็เป็นต้น กินเองไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆ แต่เอาไปขายบานไม่เอา นี่นะคะ ได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆ เมื่อวานตัดตอนเช้า ถ้าเมื่อวานตัดตอนเย็น วันนี้มันอาจจะได้ไม่ได้เยอะ ถ้าตัดเมื่อวานตอนเย็นตัวนี้ยายก็ตัดแล้วนี่ โอ้ร้อนมากเลยวันนี้เนี่ยยายไปหาดูสตรอเบอรี่นิดนึงอยากกิน นี่เพื่อนๆ ไปยายเก็บเอาแค่นี้แหละ เก็บแบบรีบๆ เข้าแล้วก็ได้ผลไม้ได้ผักได้อาหารกลับบ้าน โอ้ย มันฟินเวอร์เลยนะคะ นี่ วันนี้จ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา มาเก็บหญ้าตากแห้งกัน ฝนจะตกแล้ว ยังไม่แห้งดีเพื่อนๆ เก็บพรุ่งนี้ มันเหลือเวลาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง มะรืนนี้ฝนตก ไปดูด้านนี้ น่าจะได้แล้วด้านนี้ น่าจะได้แล้วมั้ง แฟนยายเดินไป เห็นเขาเดินมาก่อนยาย น่าจะไปเอารถเข็นวะ น่าจะมากองกองไว้ใต้ต้นไม้แถวๆนี้เลย แห้งแล้วก็จะเอาไปให้แกะกินเลยไม่ได้นะคะ ต้องรอก่อนสักประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนถึงจะให้เป็นอาหารได้นะคะ เอาไว้ตรงนี้แหละ ข้างหลังนู้นยังไม่แห้ง เนาะเดี๋ยวยายจะขึ้นไปเหยียบเยี่ยมหน่อยแล้วเอาอะไรมาปิดไว้ มารอดูกัน ต่อไปแฟนยายเรียกไปเอา ไปเอา อะไรนะ เศษ เศษขี้จากกระต่ายออก
Hast du Gummihandschuhe da? Dann solltest du das gleich um die Tomaten tun hier. Bitte? Mit den Gummihandschuhen um die Tomaten tun, dann ist es weg. Du gießt ja jedes Mal. Nicht viel, bloß ein bisschen drum tun. Oder? Bitte? Was sagst du? Was hast du gesagt?
ยายจะเอาไปใส่มะเขือ เอาไปใส่มะเขือเทศนะคะ นี่นะคะ ใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่ตรงกลางผักอันนี้เดี๋ยวยายขอรดน้ำแป๊บหนึ่งก่อน มันแห้งเหลือเกิน จริงๆว่าจะใส่ค้างให้ถั่ว แล้วก็จะหาเอาผักไปปลูกในร่องว่างๆ พอดีเพื่อนโทรมา บอกว่าอยากกินลูกผึ้งไหมให้ไปเอาลูกผึ้ง ก็เลยเดี๋ยวจะไปเอาตอนหนึ่งทุ่ม ตอนนี้บ่ายสามโมงกว่าแล้ว หน่อไม้ฝรั่งเมื่อวานไม่ได้ตัด เมื่อกี้เดินไปเห็นยาวเหยียดแล้ว เดี๋ยวขอรดน้ำไอ้นี่ก่อน ไม่รู้เป็นไงนะ ยายไม่เคยใส่เลยนี่ อย่าบอกนะว่าร้อนตาย ขี้กระต่ายเยอะเลย แต่ยายก็พยายามใส่ให้มันบางๆนะเนี่ย อืม อืม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูหน่อไม้ฝรั่งกันเพื่อนๆ สตรอเบอรี่ ค่อยเก็บพรุ่งนี้ดีกว่า เริ่มแดงแล้ว เริ่มแดงเยอะแล้วเพื่อนๆ นี่หน่อไม้ฝรั่งดู เมื่อวานยายมาตัดตอนเช้า มาตัดแต่เช้ามืด เอ้ยนี่รีบตัด ไม่ตัดเสียหายหมดนี่ มันจะบาน ปลายบานไปก็ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ บานมาก็เป็นต้น กินเองไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆ แต่เอาไปขายบานไม่เอา เห็นปะหญ้าขึ้นอีกเพียบเลย ถ้ารถ ถ้ารถแบบสปริง สปริงเกอร์นะ มันเปียกไปทั่วมันก็เหมือนฝนตก มันก็ หญ้าขึ้นเต็ม โอ้ยนู่นเพื่อนๆเลย โอ้ยนี่เพื่อนๆเลย คอยดูนะ ยายว่ายายไปเอาผึ้งตอนหนึ่งทุ่มบอกเขา คอยดูว่ามัน ยายกลับมากี่โมง ถ้ากลับมา เอ๊ะมัน เอ่อ สองสามทุ่มก็ยังไม่มืดหรอก ต้องมารดอีกนะ ดู ดูเพื่อนๆ ข้างบนมันแห้ง แต่ข้างล่างมันเปียกอยู่นะ โอ้ยหนู <laughs> ตรงนี้ตัดไม่รู้กี่อันแล้วเนี่ย พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ น่าจะคนที่เขาเอาไปขาย มาเอานะ ปกติเขาต้องมาเอาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันอะไร มาเอาพรุ่งนี้มะรืนนี้ปกตินะ ยังไม่เห็นเขาอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ให้ ก็จะให้เขาแค่อาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้าก็ เพื่อนอีกคนหนึ่งสั่งไว้สองกิโล นะ คอยดูนี่มาเอาไม่ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้โอ้ยทำไมมันไม่ อย่างนี้วะ <laughs> มันไม่ตรงเลย แฟนบ้านแฟนยายเข้าบ้านแล้วไปอาบน้ำแล้ว มันเริ่มหมดแล้วเพื่อนๆ ปลายเดือนนี้ก็หยุดตัดแล้ว แต่ยายไม่แน่ใจ ดูก่อนถ้ามันออกเยอะยายก็ตัดให้มันถึงสิ้นเดือนนี้ แต่จริงๆเขาถึงวันที่ วันที่ยี่สิบ เดือนนี้เขาก็หยุด มันเป็นอะไรนะแปลกมากเลยชุดนี้ เออ ดินมันแข็งหรือว่ายังไง เนี่ยมันไม่ตรงเลย <laughs> เอองง น่าจะดินแข็งหรือเปล่า นี่นะคะได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆ เมื่อวานตัดตอนเช้าถ้าเมื่อวานตัดตอนเย็นวันนี้มันอาจจะได้ไม่ได้เยอะถ้าตัดเมื่อวานตอนเย็นตัวนี้ยายก็ตัดแล้วนี่ นะ เนี่ยตัวนี้ก็ตัดแล้วนี่ เข้าบ้านแล้ววันนี้ไม่ให้อยู่นานไปเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เอา เฮ้ยจะบินไปทางไหนลงลงลง มาแล้วเดี๋ยวเก็บไข่ไปเลย จริงๆจะเก็บพรุ่งนี้แต่ว่าไหนๆก็เปิดแล้ว เก็บซะเลย ไม่ได้เอาอาหารมาให้เลยอู้ไข่เริ่มใหญ่แล้ว แล้วอาทิตย์หน้าข้างบ้านเขาจะมาซื้อแล้วเพราะว่าเขาบอกว่า เจ้าที่เขาเคยซื้อเขาสั่งหยุดแล้วเขาว่าเงี้ย เขาจะซื้อยาย ซื้อเฉพาะหน้าหนาว <laughs> นี่ เพื่อน ฟองใหญ่เบ้อเลย นี่ โอ้ร้อนมากเลยวันนี้แม่ยายไปหาดูสตรอเบอรี่นิดนึงอยากกิน เหลือเวลาอีกเป็นชั่วโมง อากาศก็ร้อนร้อนเดี๋ยว ไปอาบน้ำ เดี๋ยวยายจะเอาไอ้นั่นมา เอากระถางมาใส่แขนงมันไว้แล้วแหละ นี่ ตัวนี้พันธุ์นี้เอาไว้แน่เลย นี่ เอาแขนงไว้ ไว้ปลูกต่อ อันไหนพันธุ์ไหนหวานเราก็ พันธุ์ไหนอร่อยเราก็ เอาพันธุ์ไว้ปีหน้า เนาะ โอ้ โอ้ยไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันแล้วเพื่อนๆเลย โมเต วันก่อนก็ไปเดินเล่นกับเพื่อน เมื่อวานก็ ไป งานบ้านเพื่อน วันนี้ก็ จะไปอีก <laughs> นี่เพื่อนๆไปยายเก็บเอาแค่นี้แหละ เก็บแบบรีบๆ เดี๋ยวตอนคืออยากกินเก็บไว้ก่อน ตอนเย็นยายมายายจะเปิดน้ำ เปิดน้ำรดน่ะ เดี๋ยวมันเปียกเก็บไม่ได้ ก็เลยเก็บตอนนี้ นี่เพื่อนๆดูซิว้าย สุขใดไหนเล่าจะได้สุขเท่าสุข เข้าสวน เข้าแล้วก็ได้ผลไม้ได้ผักได้อาหารกลับบ้าน โอ้ยมันฟินเวอร์เลยนะคะ นี่ ความสุขของยายตาก็คืออันนี้แหละ เนาะ ดูดิ อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็นี่ นอนเล่นอยู่ใต้ต้นไม้สบายสบายเฝ้าไก่เนาะ อยากเข้าบ้านก็เข้าบ้าน ไม่อยากเข้าก็นอนเล่นอยู่ นี่ ปูเสือนอนเก็บผักผลไม้เข้าไปเนาะไปยายขอไปอาบน้ำ ก่อน คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ